สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กที่เดิมครับผม วันนี้ผมมายืนดู ตรงรังปลาเก่านะครับ ตอนนี้น้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมันท่วมแต่ยังมีตัวขึ้นดีดน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้กระดี่หย่อนๆดูนะครับ ว่าจะกัดไหม วันนี้ลมแรงมากเลยครับ ไม่ดูนะครับ ลมมาอย่างสะใจเลยครับอ่างมวกเหล็ก โอ้ย แทบอยากกลับบ้านเลย นี่นะครับ หมายรังปลาที่ผมทำคลิปอยู่บ่อยๆนะครับ วันนี้น้ำมันขึ้นท่วมหมดเลยครับ ต้องรอน้ำลงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาตีหย่อนๆกระดี่ลงครับ เพราะว่า ตรงนู้นนะครับ มันจะเป็นแบบขอบน้ำลึกนะครับเดี๋ยวลองหย่อน ตามขอบน้ำลึกแล้วก็ยกกระดี่ดูครับ ถ้ามีตัวน่าจะกัดนะครับ โอเคครับนะ ลุยกันเลยครับ ขอให้มันหมานวันนี้ <laughs> มีตัวมาโบ๊ะบ๊ะบ้างเลย อุ้ยโดนครับนะโอ้โห ว่าแล้ว แต่คือ จะเอาขึ้นยังไงครับ โอ้โห น่าทะลึ่งเลยผม ขันจะหักไหมเนี่ย วางคันเบ็ดก่อนนะครับ โอ้ยสายบา โอ้ เรียบร้อยครับนะโอ้โห โดนจนได้ครับ ยกโดนเลยอะกระดี่20 กรัม นี่นะครับนะกระดี่ที่ผมใช้นะครับ กระดี่ตัวนี้ผมสั่งมาจาก แอปต่อเต่านะครับตัวละ25 บาท ตัวเบ็ดมันเป็นบางชุดนะครับบางชุดก็แข็งเนี่ย ผมยกกระดี่ตามป่าเนี่ยครับ ดูดิดูความสูงนะ มันยกปลาขึ้นมาได้กระดี่ไม่ไอตัวเบ็ดไม่ยืดเลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับนะหมายลังปลานะครับผม ยกกระดี่ตามป่านะครับ เรียบร้อยครับ แต้มสวยเลยนี่ สุดยอดเลยครับผมตามแต้มต่อไปครับ นะครับไปนะย้ายหมายครับเดี๋ยวไป หมายหลุมปลา EP ที่แล้วดีกว่าครับ ไอตัวแรกสงสัยผมฟุกแน่เลยไล่ตีไล่ตื้อตั้งนานก็ไม่มีตัวมากัดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไป ดูหมายตรงที่ผมถ่าย EP ที่แล้วเลยนะครับโอเคครับลุยครับ ติดไม่ถึงว่ะ โหนะดูมันขึ้นฝูงครับ มันขึ้นไกลมากเลย ดูดิ ฝูงใหญ่ด้วยนะ ฝั่งนี้ลมนิ่งมากเลยครับ ต้องรอจังหวะมันมานะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ ย้ายมาฝั่งเขานะครับหมายเก่า ที่ลง EP ที่แล้วนะครับโหขึ้นน้ำเดือดเลยครับ ขึ้นโคตรไกลเลยครับ นู่น แม่งขึ้นน้ำเดือดเลย โอเคครับเดี๋ยวรอฝูงมันมาใกล้ๆฝั่งมันต้องมาแน่นะฝั่งนี้ วิ่งมาซะหอบเลย ร้อยครับนะ ตีใส่ฝูงนะครับ แต่โหหมายตีโคตรยากเลยครับ ตีข้ามเชือก กว่าจะได้ตัว เรียบร้อยครับ เท็กซัสเหมือนเดิมครับผม โอ้โห ยังมีตัวนะครับนะ ว่าแล้วต้องนอนอยู่หน้าดิน โอ้โห พัน พัน ใจเย็นนะหนู ใจเย็น โอเคครับ โอ้ ชึบ โอ้โห เรียบร้อย อ้าว ใครลืมทุ่นไหมเนี่ย ผมเดินไปเดินมาเหยียบหักแล้วมั้งเนี่ย ทุ่น เรียบร้อย หักแล้ว ปักไว้นี่แล้วกัน เผื่อมีคนมาตามหาเนี่ยครับ ใครดูช่องผมลืมทุ่นไว้นะครับ ผมเสียบไว้นี่นะครับ คิดว่าจะเงียบนะครับ เท็กซัสยังได้เรื่องเหมือนเดิมนะครับนะ แต่อันนี้เปลี่ยนแอคใหม่นะครับ ตกถึงพื้นรีบกอขึ้นครับ แล้วก็หยุด แล้วก็กอหยุด กอหยุด เหมือนปลากระโดดอยู่บนพื้นนะครับ ก็โอเคครับนะ ก็ถือว่าหมายนี้ยังมีตัวนะครับ เมื่อกี้ผมตีมันก็เงียบไปพักใหญ่เลยครับ ผมตีใส่ตรงน้ำขุ่นๆนะครับ ไม่รู้มันน้ำขุ่นเพราะอะไร ผมก็เลยตีใส่แล้วก็ปล่อยเหยื่อตกนะครับ แล้วก็ กอกระชากขึ้นมาเลยครับแล้วก็ปล่อยตกแล้วก็กอกระชากขึ้นมาแล้วปล่อยตก แล้วกอกระชากขึ้นมาอีกปลามันจะกัดจังหวะ เหยื่อกระโดดขึ้นจากพื้นดินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อครับว่า จะได้กี่แต้มครับวันนี้ เนี่ยครับน้ำเห็นไหมครับ น้ำมันจะขุ่นมาเลยนะครับ เราอาศัยจังหวะช่วงชุลมุนนะครับน้ำขุ่น ก่อนเร็วๆเลยครับแล้วก็ปล่อยเหยื่อตก ปล่อยตก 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 นั่นไงโอ้โห ไม่รู้กล้องเห็นไหมครับ ตามมากัดถึงฝั่งเลยนะครับ สวยแล้วกันนี้ โดนแน่ไอ้หนู กระดี่ไม่กัดนะครับ กระดี่ต้องตีฝูง เนี่ยถ้าลมแรงๆแดดแรงๆครับปลา มันลงไปนอนพื้นแล้วครับ เนี่ยครับวิธี จะเอาปลากระสูบอ่างมวกเหล็กนะครับ ประหยัดเหยื่อด้วยครับไม่เปลืองเหยื่อ โอ้โหตัวเมื่อกี้ไซส์ดีเลยเนี่ย มันกัดไม่โดน ที่เราตีไปร่องนี้ แล้วก็พยายามจำร่องไว้นะครับว่าเราตีร่องไหนแล้วปลามันกัดร่องไหนนะครับ ย้ำบ่อยๆครับ นี่ครับปล่อยตก ปล่อยตก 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 เนี่ยจังหวะเนี้ยครับ มาแน่ โอ้ยน่าเสียดายตัวเมื่อกี้ เหยื่อจะขึ้นฝั่งอยู่แล้วมากัด เท็กซัสนะครับถึงปลามันกัดไม่โดนตัวเบ็ดมันก็จะตามมากัดอีกรอบนะครับเพราะว่ามันไม่เจ็บ มันกัดโดนหางโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเราไปเล้ามันนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับนะก็สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็ถือว่า เอาตัวรอดได้ครับยังพอหาตัวเจอนะครับแต่ เหมือนแบบ ก็ใช้เวลานานหน่อยครับ ก็พอได้อยู่ครับมีแต่ไซส์สวยๆเลยครับ นี่นะครับผลงานของวันนี้นะครับ แต่ว่าหมายนี้นะครับ ตัวเล็กแบบนี้นะครับโหอย่าปล่อยมันเด็ดขาดเลยนะครับ ผมได้มา2ตัว ผมปล่อยมันไปปลาเงียบเป็นชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ผมก็เลยเก็บเลยครับหมายนี้ ถ้าปล่อยมันพาฝูงหนีเลยครับ เก็บให้หมดเลยครับ <laughs> ดูไซส์นะครับ เฮ้ได้1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปผ่อนคลาย by ตั้มผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผ่อนคลาย by ตั้มด้วยนะครับ ถ้านาๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปผมแล้ว อยากมาหมายตรงนี้นะครับเข้าไม่ถูกนะครับ ทักแชท Facebook ผมมาได้เลยนะครับชนินดอกแขมกลางนะครับเป็นภาษาอังกฤษ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ